สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับจอยนะคะ จอยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนที่ท้อและหมดหวังที่เข้ามาชมคลิปของจอยนะคะ จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ กำลังใจเราจะหาได้จากครอบครัว จากลูก จากพ่อแม่ ในภาวะเศรษฐกิจและโควิดตอนนี้นะคะ ทำให้ทุกคนเครียดกดดัน แล้วช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินมาด้วย อ่า ปัญหาเราก็คิดว่าใหญ่แล้ว แต่ถ้าสำหรับคนบางคนปัญหาเราอาจจะเล็กก็ได้นะคะ ใหญ่สำหรับเขา ปัญหาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เราอย่าท้อและให้เราอดทนสู้มันต่อไปนะคะ ไม่ว่าการเงินจะมีปัญหาเราก็คิดหนทางในการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่น วันวันหนึ่งเราต้องคิดเลยว่าจะหาเงินมาจากไหนมาเลี้ยงครอบครัว จะทำไงให้ครอบครัวอยู่รอด จะทำไงให้ครอบครัวไปในทางทิศดีนะคะ ไหนจะส่งลูกเรียน ไหนจะหาเงินเข้าบ้านนะคะ อ่าบางคนก็ท้อ ท้อมากเลย หยิบจับสับนู่นก็ไม่ได้เงินไม่ได้ทองสักที อ่า อยากจะให้กำลังใจนะคะ คนที่กำลังท้อนะคะ อยากให้สู้ต่อไปนะคะ ปัญหามันมีทางออกเสมอค่ะ แค่เราตื่นขึ้นมาส่องกระจก แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันต้องแข็งแรง วันนี้ฉันต้องมีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะสู้งานต่อไป วันนี้ฉันจะหาเงินเข้าบ้าน วันนี้ฉันจะอดทนและทำเพื่อครอบครัว อ่า แค่นี้นะคะ เราก็จะหากำลังใจมากมายจากคนรอบข้าง ก็เหมือนจอยค่ะ บางครั้งก็ท้อ บางครั้งก็ว่า โอ๊ย ไม่สู้ละ แต่ก็คิดอยู่ว่า พูดคำไปว่า ท้อหรอ ไม่สู้หรอ ไม่เดินหน้าต่อหรอ ก็อยู่แค่นี้หรอ หยุดหรอ เราก็พลิกผันตัวเองขึ้นมานะคะ ว่าจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เดินตามความฝันของตัวเอง พลิกผันตัวเองทุกอย่างทำงานทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด อ่า เพื่อให้ตัวเองมีหน้ามีตาในสังคม แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองคิดทบทวนว่าปัญหาของเราก็เหมือนเชือกที่ผูกแน่นขนาดขนาดไหน เราก็สามารถที่จะมีความพยายามที่จะแกะเชือกอันนั้นอะออกมาให้ได้ กำลังใจที่สำคัญก็คือ ครอบครัวค่ะ อ่า ถ้าเราแบกรับภาระหรือกดดัน มากๆ หันเข้าหาครอบครัวนะคะ อย่าหันไปทางทิศที่ไม่ดี สำหรับ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนผ่าน ตรงนี้ไปให้ได้ อดทนสู้กันต่อไปค่ะ